นี่ไงเพชรที่เราดองกันมาก้อนสุดท้ายอยู่ตรงนี้ไง ไปเปิดกันเถอะ ทำเนียนเหมือนเริ่มใหม่โอเคคลิปที่2ทำเนียน ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor เราจะไปเปิดกาชากัน ตู้อะไรเนี่ยนะตู้ 5,000 แล้วกันนะวันนี้ ปวดใจที่สุด เราไปที่เดิมดีกว่าไปเจอกันหน้าบ้าน เอ้ย โอเค เราก็มาถึงกันหน้าบ้านที่เดิม ไหน แงนมองไปท้องฟ้าดิ โอ้ย สะเก็ดเกลือมาแต่ไกลเลย ไม่เราต้องวิ่งไปถึงก่อนมันเป็นสูตรลับของทางร้าน ไป เร็วไปถึงจุดเป้าหมาย ฟับ มีเพชร 5,000 พอดีเป๊ะ นี่เราจะเปิดตู้ไหนนะ เอ้ยไม่ใช่ตู้นี้เนี่ย ตัวตู้ไหนวะเดี๋ยวนะ เอาตู้เก็บออเดอร์มันหายไปไหนแล้ววะ เอาตู้หายครับทุกคน เอาหมดแล้วเหรอเอาเพิ่งรู้เอาชิบหายแล้ว เอา holy shit ตู้นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างวะดูก่อนนะ ชิปหายอุตส่าห์จะมาเปิดตู้ เสือกหาย จบกันที่เรา ขอเปลี่ยน <laughs> ก่อน ตู้นี้มีอะไรน่าสนใจวะ Attack Trooper 400อ่ะ ไม่ใช่รีคอร์อันนี้ไว้เบรกบอสก็ดีอยู่อันนี้ไว้เพิ่มหลอดสวิตช์ ธาตุไฟด้วย โอกาสได้หน้าตู้1 ใน 24นะ มี24ใบที่ได้หน้าตัวอันเนี้ย ประเด็นคือมีอันที่น่าใช้อยู่แค่ 2-3 อันเองอะ คือถ้ามันจะการันตีแบบนี้เราก็ไปเกลืออีกตู้หนึ่งดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ไปเปิดอีกตู้ ตู้นี้5 step หมดวันไหนวะเผื่อเปิดสุดทางทัน อีก3วันนะไม่ทันแน่เลยอะ เอาเป็นว่าเปิดถึง step 3แล้วกันมาเปลี่ยนตู้กระทันหัน เป็นตู้นี้แทนแล้วกัน ไม่ทันหรอกวันที่31ที่6วัน ไหนๆเราก็ทำคลิปแล้ว ดวงมันต้องมาแล้วจังหวะนี้โอเลโดทานดอ เอาคลิปเปลี่ยนเลยเอาชื่อคลิปเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนแล้วกัน ตอนแรกจะเปิดอีกตู้หนึ่งตู้นั้นหายไอ้ตู้5,000อะ สงสัยว่า อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ดวงเราคงต้องมาแบบดวงสมพงษ์ในวันนี้ หรือตู้มันบอกว่าใจดีรีบชิ่งหนีไปก่อน ทำให้เราไม่ต้องเปิดแต่ดันมาเกลือตู้นี้แทนนะ <laughs> มีอยู่2อย่าง แต่ว่าน่าจะเป็นอย่างแรกมากกว่านะ ผมว่าดวงก็ผมดวงเอ้ยดวงก็น่าจะดีพอตัวนะเป็นไงมั่นด้วย อาซูน่ามา โอ้มาจริงด้วยแต่ไม่ใช่ใบนี้ได้ไหมโอ้ no โอ้โอ้โอ้ no อย่างนี้ไม่ดี งานหยาบอีกแล้วครับท่าน โอ้โอ้ no โอ้โอ้โอ้ no กระบวยมาทำบ้าอะไรเนี่ย กระบวยดีคอลเลกชันด้วย โอ้โหซ้ำ จำหน้าได้ดิเบตแม่งซ้ำแน่นอนใบเนี้ย โอ้โอ้โอ้ no ไม่ดี มาทำบ้าอะไรเยอะแยะวันนี้แม่งหมดแน่เลยเพชรกูรู้เก็บมาตั้งนาน ชิปหายในวันเดียว เฮ้อเฮ้อเฮ้ยบันไลแล้วบันไลแล้ว งานหยาบแล้ว step 3มันก็เหมือนเดิมอ่ะ 8% หน้าตู้ที่เหลือนอก rate ตึงตึงดึงตึงดึงจะรอดปะเนี่ย เมื่อกี้ลืมดูเลยมีอะไรน่าสนใจ <laughs> ลืมดูเลยกำลังโลกอยู่เนี่ยกำลังลนอยู่เลย ช่างมันเถอะเราเปิดไปเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยรีวิวตอนได้มาแล้วกัน โคตรมั่นน่ะ ให้ตายเถอะ จะรอดปะเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่า เพชรที่เราเก็บมานาน มันจะจบที่ตรงนี้เองอย่างนั้นเหรอ ก็เกลียดอาวุธนี้จังเลยทำมาบ่อยจัง ไม่เอาแล้วซาจงซาจิอะไรไร้สาระ ไหนดูดิ skill ซ้ำบอกว่า คือ skill มันแบบว่า มัน heal ก็จริงนะเว้ยแต่ว่าถ้าเราโดนโจมตีเนี่ย มันจะหายไปไงประเด็น คือ จำได้ skill กาก ตอนแรกคิดว่าดีแล้วมัน โดนโจมตีเสือกหายไปไง มา final turn แล้วมันจะ heal ทำบ้าอะไรโดน skill แล้วหายเนี่ย ไม่ต้องมีดีกว่า เนสโต เฮ้อวันนี้เจ็บๆครับผมเจ็บๆเจ็บๆเจ็บๆกันเลยทีเดียวให้ตายเถอะ หอกมาอีกแล้วมาทำบ้าอะไรไม่เอา ไม่เอาหอก หอกหัก เอาที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์กระบวยมาไม่เอาได้ไหม แต่รู้สึกว่าตรงข้างบนนี่รู้สึกมีออร่าทองทองนะเห็นปะออร่าทองทองลงมาจากข้างล่างเห็นปะ มาเยอะกว่าเดิมปะปกติทองทองมันจะอยู่ขอบๆนี้ปะ เนี่ยรู้สึกถึงอะไรบางอย่างได้ แม้ในขอบมันดูยาวกว่าเดิมอะคิดไปเองวะ เห็นไหมเห็นไหม โล่ไม่ต้องดูหรอกไม่มาแล้วโล่เนี่ย เออ ตู้นี้เราคงเปิดสุดทางไม่ได้ แม่งเอ้ยหอกใหม่แล้วเบื่อวะ <laughs> เบื่อจะมาทำบ้าอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะไม่เข้าใจจริงๆ สเต็ปสุดท้ายอย่าเป็นหอกนะเป็นอาวุธอื่นอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำ หมดอารมณ์เลยหมดอารมณ์เติมเลยไม่เติมละงอน งดเติมไป2 เดือน งุดมิดมุดมิดสด เชื่ออะไรกันนักหนาเนี่ย เออ เฮ้ยขวานว่ะ ขวานว่ะใช่เปล่า อ๋อไม่ใช่เถอะเอ้ย อ่ะโปงแล้วเราทำใจรอแล้วดูทรงแล้วไม่น่ารอด มีดเหรอมีดอะไรซิลิก้าเหรอหน้าตู้มีมีดอะไรวะ ไม่รู้ว่ะช่างมันเถอะโปงแล้วช่างแม่ง เฮ้ยมีดมอสว่ะ มอสดิสเบด
リズベットよ。よろしくね。
มอสดิสเบด ธาตุลม แรงปะเนี่ย1,200นี่มัน skill เก่าหรือเปล่าเนี่ย หน้าตู้ไม่ใช่อันนี้ อ้อ เจ็บ เจ็บเจ็บครับผมเจ็บเจ็บจะมาเปิดตู้แก๊ปออเดอร์แม่งเสือกหาย โอ้ซ้ำอีกต่างหาก อ๋ออย่างน้อยเราก็ได้ลิทเบดแล้ววะ ไหนดูเด้ ท่านี้หรือเปล่า ใช่วะ มอสมี่แม่งมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีท่านี้หนึ่งท่า มีนี้มีนี้ ไหนดูท่านี้เท่ป่ะ